ใส่แล้วไป โอ้แม่นด้วย โอ้โหโตแล้วไม่เล่นโอ้โหไปดู เป็นไงครับ ซุปเปอร์อยู่เลย
เขียวเลย
เรียบร้อย
มาแล้วมันต้องแอบกิน
เรียบร้อย
เป็นไงนะครับ เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับ มีสู้ครับมีสู้
โคยโดครับโคยโดอีกแล้ว
เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไร
โคยโดอีกแล้ว
ดูครับเหยื่ออะไรครับ
มันอยากเดียกโคยโดจริงๆด้วย
กลัวครับผมกลัวแล้วครับ
โคยโดครับ
เป็นไงนะครับ
โอ้เต็มเงี้ยง
เป็นไงครับ
โคยโดครับ
อ้าวหลุดแล้วครับ
ยังครับยัง3-4อยู่ เหนื่อยยังไอ้หนู
เหนื่อยแล้วครับผมกลัวครับ เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไร
เป็นไงครับ คอยโดครับคอยโดอีกแล้ว เต็มเงี้ยงครับไม่มีหลุด มีหลุดครับรออีกแล้ววันนี้
หลุดแล้วครับ หลุดครับ
ไม่มีหลุดครับสภาพนี้โอ้ใหญ่อีกแล้วครับ
ไปซ้าย
ปล่อยละ เรียบร้อย
หลุดครับหลุด
เป็นไงครับไม้เดียวอีกแล้ว
คอยโดครับ
ปีเดียวรู้เรื่องเลย
เป็นไงครับไม่มีหลุด มาแล้วต้องแอบครับ
ไม่โดยเลยอ่ะ
นายแน่มาก คอยดู
ตัวมัน
ดูเหยื่อครับดูเหยื่อครับ ดูเหยื่อครับ
กิปเปอร์อยู่ไหน เหยื่อ
เหยื่อครับ
งั้นห่อถือกล้อง ไม่ต้องไปกดอะไรมันดิ โคยโด
คอยดูครับดูเหยื่อครับไม่รู้ว่าไป ตีคอนกรีตมาที่ไหนครับดูเหยื่อ เวรกรรม
เย้เท จัดอีกแล้ว
เต็มปาก เป็นไงล่ะครับ
มาแล้วมันกินไม่เดียวเลย
มาแล้วต้องแอบ ร้อยกัด
ตัวนี้ขอเก็บนะฮะอยากแดกส้ม
ตัวนี้ไม่ปล่อยนะครับ ตัวนี้ไม่ปล่อย
เหยื่อยามาโต้นะฮะ
ตัวนี้
เต็มปากเลยครับ
เก็บกลับบ้าน
ลอกกันแดดน้ำคันโอเคครับนะฮะ นี่เหยื่อ โคยโดฮะโคยโด โอเคครับ
เหยื่อตัวนี้ไม่ขายนะครับ
1,500เขามาถามซื้อยืนกำ ตาก็หลุดหนังก็หลอกโอเคครับ
ครับผมโอเคครับ
ขอถ่ายภาพนิ่งก่อน
เป็นไงล่ะครับ
น้าว่าจับขึ้นหน่อย โชว์หน่อย โชว์เขาหน่อยจับขึ้นเหมือนถ่ายรูปนะ
เสียวเว้ย
จัดอีกแล้ว โอเค จบการถ่ายทอดสดแค่นี้นะครับ
Silence of the sea, I'm breathing
บอกเลย เรียบร้อย เรียบร้อยครับโคยโดครับโคยโดครับเขา ลบคำสบประมาทได้แล้ว แม่ไอ้กูขัดในพายเรือ ใหญ่อะ โอ้โห โอ้โห ใหญ่ไหม
เหยื่ออะไรครับ
โคยโดครับ โคยโดครับ
ดูครับเหยื่ออะไร
โคยโด โคยโดครับ ไม่มีหลุดครับ โคยโดโคยโดครับมุมปากไหม
เหยื่ออะไรครับ ทั้งสองครับสอง
สองเลยโอ้โหทั้งตาทั้งปาก เกี่ยม
เฮ้ยเฮ้ย
ก็เกี่ยม
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
เยียบปากปลาเจอแล้วด้วยนะ
เฮ้ย
ปลาข้างเด็ด
อะไรวะ
โอ้เสียวดิ ทำงาน โคยโดครับเต็มเต็มตัวที่สองคลิปที่สอง จัดโดยน้าอ้ออีกแล้วครับ อย่าโยนมาทางกัน ปากวะโอ้ปลาถึงเบ็ดแล้ว
หนึ่ง
โอเคครับ
ถ้าหลุดก็คือปล่อยนะครับ
คอยดู ยกขึ้นเลยครับ
หนึ่ง สอง
โอเค โอเค
หลุดดวงล่าง
เรียบร้อยเลยฮะ โคยโดครับโคยโดยกปลาขึ้นหน่อยอีตัวเล็กเลย
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
อีโอ้ปลามันโดนแล้วปลามันโดนมา หลุด ไม่รู้ใครทำหลุด
ไม่รู้ครับ เปิด
อีปลาไม่กัดเกาะตา
ไม่เกี่ยวแกไม่เกี่ยว
โคยโดครับทำให้เขารอดแล้วครับ ไม่เกี่ยวนะครับกล้องโดนรวมหมดนะครับ เว้ยจะมาพายเรือเนาะ เรียบร้อยครับคอกนี้ตามไม่ถึง5 นาที
ไฟโดครับ
ตาเขี้ยว โดนไปเลยครับ
เหยื่อตัวนี้
ไฟโดครับ
เหยื่อตัวนี้ตบก็ติดนะครับ ติดแก้ม
ติดแก้มครับ
ติดแก้มก็มีตัวครับ
โอเคครับผม จะเจอกันนะครับทีมงานออสตานะฮะโอเค นะฮะไฟโดจัด2ตัวแล้วนะ วันนี้โอเคครับผมสวัสดีครับ
You smoke this half a pound and your brain gon' fry. And it ain't no lie. Go sitting up, and my bitch real hot. And it ain't no lie.
หวยเรื่องนี้
Tell me what to do and don't tell me what to say.
หวยเรือ
Please, when I go out with you,
โอ้มีแม่
don't put me on display.
ปากห้า กัดยังไงวะ โอ้
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเก็บตัวนี้ก่อนสิจมเดี๋ยว
โอ้ ย
เดี๋ยวนั้น
โอ้มันกัดมาถือกี่
ได้โอ้
บ่ได้ซับเริ่มกัดมาถือเงี้ยจนฟง
จะใจถึง
เศร้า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  เศร้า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  อย่ามาว่ากัน
เฮ้ยโดนะเฮ็ดหลุด
โอ้โหเห็นมัน โดนแล้วครับไฮโดครับ โดนแล้ว โดนแล้ว โอ้ติดใบไผ่ ไว้ก่อน ไงครับ โคยโดครับโคยโดครับ คลิปที่3ฮะโดยจานอ้อครับ ฮะโอ้โหใหญ่มาก โอ้โห
โอ้โห
5 โล 5 โลครับโอ้โหจานอ้อแม่งเอ้ยกัดของกูหลุด
เป็นไงล่ะ เต็มปาก
โคยโดครับโคยโด
เต็มครับ
gripper อยู่ไหน เดี๋ยวแกะ gripper ให้
โอ้โหสวยงามครับสวยงาม
ใช่ละ เต็มปากเลยเฮีย โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชม
เต็ม
เต็มที่3เต็มปากครับเอ้า นี่
ผมให้โอกาสแล้วทำไมกัด้ไม่ติด
เอ ย เสียดายจัง เรือลำนั้นมาแล้ว ยังไงครับ ท่านผู้ชม โคยโดฮะ
คอยโดครับ
โคยโด
เต็มปากครับ
เต็มปากครับโอเคครับ จัดอีกแล้ว เร็ว3 รวดเลยครับวันนี้ โอเค
เรียบร้อยเลยของ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหแรงมาก แรงมาก
ไม่ค่อยโกงกันเท่าไหร่เลย
แรงมาก โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมา ใจเย็นครับใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็น
อยู่ไม่ได้ โอ้หลุด
อย่า พูดอย่างนี้
โอ้หลุดจานว่าหลุดจริง โอ้ติดงานไหม
อย่า ครับ
โอ้คันหักอีกแล้ว โอ้ แบกหักอีกแล้ว นี่เลย ไม่หนุกแล้ว โอ้ โอ้ หมดสมศักดิ์ศรีอีกแล้ว โอ้ปลาตัวนี้หน่อยนึง ครับผม โอ้แบกหักอีกแล้ว โอ้เต็มปาก โอ้ ตายกูปีนี้ ใหญ่
ไม่หนุกแล้วครับ
โอ้ แปะมันหนึ่ง
อะไรเนี่ย
โอ้หวานแท้ โอ้
อุ้ยนิ่ม
โอเคครับโอ้คันหักอีกแล้วแม่เจ้า เวรกรรม ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วครับ หมดคำจะพูดครับบริษัทนี้ เอาผมมาอยู่จริงโอเคครับ
You were the shadow to my light.
คัน หักครับ
Did you feel us? Another star,
2-2ครับ สกอร์
you fade away.
จบที่เท่านี้นะครับ
Afraid our aim is out of sight.
ครับผม
Wanna see you.
อยู่ในสนามรบต้องสู้ให้จบ
ตายในหน้าที่อีกแล้วครับคัน โอเมนแบ็กครับ คันโอเมนแบ็กครับหักอีกแล้วครับ
ลืมครับควยโด
เหยื่อคอยโดครับยังขังเหมือนเดิม
ไม่ซีเรียสกับคันแล้วครับ
โอเคครับ
ควยโดครับ
ได้ผลงานมาก็ดีใจแล้วครับผม
ควยโด
โอเคครับ เอา gripper grip ปากปลาถ่ายรูป
วันนั้น คันหักปลาหลุด
คันหักปลาหลุดครับ
วันนี้คันหักได้ปลา
วันนี้คันหักได้ปลาโอเคครับ
โอเคครับ
นี่ วีรกรรม ดีนะไม่หักอยู่ทะเลบัวแดง โอเคครับ
คอยโดครับ
ยามาโต้ควยโดครับ
ตีกัดวัดติด
<laughs>
ตีกัดวัดติดตีกัดวัดติดคอยโด
โอเค ถือกล้อง ปลาเขาไม่ใหญ่ โอเค สมศักดิ์ศรีตายหน้าที่อีกแล้ว
ภายในหน้าที่ครับ
ครับผม
คอยโด
ยามาโต้ควยโด
ไม่เห็นเหยื่อแล้วครับมีอะไรไม่รู้เป็นฝอยๆโอเคครับ
โอเคครับ
แต้มรวมครับแต้มรวม
สี่ทหารคนละสองครับมามา มา มา มาครับโอเค ตาย เพื่อนนะครับ ฟัน
คอยโด
โฟเมนแบ็กหักอีกแล้ว หักอีกแล้วนะครับโอเค ลาเลยครับโอเคครับ
Well, it burned while I cried, 'cause I heard it screaming out your name.